มีไหม โบเบ
ผมสงสัย ว่าแมลงมีกี่ขากันแน่ ผมสงสัยว่าผีเสื้อมีกี่ขากันแน่ ผมสงสัยว่าแมลงบางชนิดทำไมกระโดดได้ บางชนิดทำไมกระโดดไม่ได้ ผมสงสัยว่าแมลงวันมีลำตัวสองส่วนหรือสามส่วนกันแน่ ผมสงสัยว่า ผีเสื้อ มีสองปีกหรือสี่ปีกกันแน่ ผมสงสัยว่า จะมีแมลงที่ไม่มีขาบ้างไหม ผมสงสัยว่าหนอนมี ขาหรือไม่มีขากันแน่ สงสัยว่าทำไมแมลง ถึงชอบบินเข้าหาแสงไฟ
แมลงจ๋า ฉันมาแล้ว
สกายจับแกสกาย
จะได้แล้ว
เย้ไหนขอดูเออจับไว้จับไว้เดี๋ยวก่อนเออโอเค ไหนคนจับโอ้โหเย่เย่เย่ไปเราไปห้องเรียนเรากันเถอะเราจะไปใส่แก้วขังมันไว้
โอ้โหมัน
ไปสำรวจดูอุ้ยไหนคน สกาย ไปแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อจับไว้จับไว้จับไว้ดีๆจับไว้ดีๆจับดีๆนะลูก
ไปใส่
จับไว้นะ
เป็นกำธรรมดา
อ่าฮะ สีอะไรลูก
สีเขียว
ดูดิมันเรามาดูซิว่ามันมีกี่ขา โอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ยกระโดดไปอีกแล้วไปไหนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้เอา
นิ้วไป
เฮ้ยเออ
นิ้วไปบีบมัน
ใช่ใช่ค่อยๆจับ ไปไหน เออสกายเป็นคนถือก็ได้ ขอดูหน่อย เออ อุ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองอ้าวดูสิช่วยกันนับซิว่ามีกี่ขาลูก
1 2 3 4 5 6
6ขา โอ้ตั๊กแตนนี่มัน มีหนวดไหมลูกดูดิ
มี
มีหนวดด้วยเนาะ
7 8 ขา
มีหนวดด้วย กำลังจ้องหน้าใครอยู่อ่ะ
อันเหนือ
<laughs> โอ้สนุกเลยจับตั๊กแตนมาศึกษา
อยากไปจับอีกวิ่งไล่อย่างสนุก
เหรอ
ใช่สวัสดี
โอ้โห
ดูไกล
ไปตามหาแมลงกันต่อค่ะ
ดูสิสังเกตดูซิมดส้มมีกี่ขา
โอ้วิ่งเร็วมากเลย2 3 4 5 6 6 ขา
หกขาอ้าวเป็นหกขานี่มันเป็นแมงหรือเป็นแมลงเนี่ย
แมลง
อ๋อ
ใช่
แมลงมดตัว
เฮ้ยมันกินอาหารโทกามันลูกแย่ง
ไหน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 อยู่ตรงไหนอาหาร
ดูตรงนี้
โอ้มันกำลังแย่งกัน
โอ้โห
หรือว่ามันช่วยกันเอาไปเก็บที่รังหรือเปล่า มันอาจจะไม่
รังอยู่บนนู่น
โอ้โห
ดูดิเยอะ
โอ้ข้างล่างเนี่ย
จะช่วยมันเยอะมาก
โอ้ เลย
มันจะไปหาเพื่อนไปช่วย
เออ
เพื่อนมันก็บอกช่วยดิเขาก็
เฮ้ยมาละมันจ้าเฮ้ยเจอตัวนึงแล้ว
นี่ดูมันแย่งอาหารกัน
ขนอาหารมาด้วยอาหารชิ้นเล็กเฮ้ยช่วยกันโอ้
โอ้โอ้โอ้เยอะมันเนี่ยชักกะเยอะมันคืออันอย่างนั้นนะอาหารอันนะเหมือนใบไม้บอกที่ใบไม้มันติดกัน
ไหนชี้ไปสิ
ตรงนู้น
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
นั่นไง ตรงนี้ก็มี
ใบไม้สีอะไร
ตรงนั้นที่มันสีน้ำตาล
อ๋อ ใบไม้สีน้ำตาลแห้งๆเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ไหนนิ้วชี้ไปดิ อ๋อ โอเค
ตรงนี้ก็มีตรงนั้นใบไม้
อ๋อ ที่มันเป็นห่อๆใช่ไหม
ใช่
นี่คือรังของมันใช่ไหม
ใช่
ว้าว
รังมดส้มเลย
ก็คือรังมดส้มไง ก็มดส้มก็อยู่นี่ไงใช่ไหม เด็กๆทำไมรู้จักรังมดอ่ะ
ผมรู้จัก
อันนี้ย่าหนูไปฉี่ย่าหนูไปฉี่
ผมเคยฉี่
ย่าหนูไปฮะ
ผมเคยฉี่
ผมก็เคยไปเอามดส้มใช่ไหม
ย่าหนูฉี่เอา
อ๋อ
ผมไม่ชอบมดส้ม
ผมเอาไข่มาเล่น
เอาไข่มาเล่น
ผมไปฉี่มดส้มแล้วก็เอาที่ถุงอันนั้นที่มันมีมดส้มอย่างไรเอามากวาดหัวผมผมหัวผมเลย
วายอ๋อ พวกเราไปสิสิแปลว่าอะไร สิแปลว่าไปสอยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ไปสอยรังมดส้มกับ
ผมเทออกมายังตีนแล้วก็มาซุบหัวผมมันกัด
อ๋อ พวกเราก็เลยรู้จักว่ารังมดส้มเป็นอย่างนี้
เล่น
โอ้ยครูยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านี่คือรังมดส้มเนี่ยอ๋อ
เป็นปุ้ยคำ
โอ้น้ำเหนือเจออีกแล้วเหรอ ใครเจอตั๊กแตนอีก มันชอบอยู่บนปลายของต้นหญ้านี่ยอดต้นหญ้าเนี่ย
เจอแล้วตัวบักไก่เลย
จับได้ไหม
ไม่ได้ติดไปแล้ว
ไปแล้ว
ไหนตะกี้สักมาเดียวจับได้มาเดียว ไม่แน่ได้
ได้ไหม ไหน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 
ได้ตัวสีขาวเลย
นี่ ไหน จับขามันไว้
เฮ้ยเป็นพี่น้องกัน
อุ้ยมันเหมือนสีของใบไม้ใบหญ้าเลยอุ้ย
ผมจับได้ตัวอย่างใหญ่
โอ้ถือไว้ก่อนนะครับขอดูชัดๆนิ่งๆนะนิ่งๆนะ
เดี๋ยวของน้องเรือนะเป็นตัวเล็กเมื่อกี้กระดิกก้นว่ะ
สิ
จะล่าจะไปดึง
โอ
มัน้กิน
อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะตัวนี้เนี่ย มันเกาะต้นหญ้าไว้ให้แน่นเลยเนาะ
สกายสกาย
ไปเดี๋ยวเราไปใส่แก้วมันไว้
ผมเจอมันไม่เหมือนตั๊กแตน
ไหน
นี่
ตัวนี้อีกตัวนึงไหนถือนิ่งๆนะครับ
ผมจะเอาใส่อันนี้ไว้
โอ้ ยตั๊กแตนอะไรเนี่ยตัวยาวๆยาวๆเลยเนาะ
มันครบ
มีกี่ขาลูก มันมีกี่ขาเนี่ย
มันมีผมได้ก้นใหม่ มันมีหกขา
เจอแล้วตั๊กแตน
มีตั๊กแตนที่เราจับมาได้3ตัวเราจะมาศึกษากัน
มันมีหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือน
โอ้ อะไรนะคะน้องเหนือ
มันมีหนึ่งอย่างที่
อุ้ยมันดี
มีหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนกันคืออะไรลูก
ตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นยังไงลูกอธิบายสิ
มันตัวยาว
มัน
ตัวมันยาวขึ้น
มันคือแมงม้า
ล้อมันเหมือนม้าเหรอลูก
ใช่ ใช่มันคือแมงม้า
สาลายจะไปยู่
แมงม้าสไลด์จะไปนู่น
ตึกแมงม่ามันจะมีติเจาะเจาะนะเตยสกายตัว
หนูอย่าเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะว่าแก้วมันอาจจะไปทับขามันแล้วทำให้ขามันหักเพิ่มอีกนะคะไม่ต้องขยับแก้วนะคะ โอ้สุดยอดเลยนักจับตั๊กแตน
แล้วเขาจะตายค่ะ
ชอบมาก
นี่
อ่ะบ๊ายบายหน่อยวันนี้บ๊ายบายกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปจดบันทึกลงในสมุดของเราบ๊ายบาย โอ้นี่เราได้อะไรมาลูกมันคืออะไร
ไข่มดส้ม
ไข่มดส้มไข่มดแดงใช่ไหมคะอ๋อวันนี้เราไปสำรวจมดส้มมดแดงที่นักเรียนบอกว่า
ใครมันนะ
อ๋อบนต้นไม้มันมีอะไรนะ
ฮะลัง
มดโลก
บนต้นไม้มันมีรังของมดส้มมดแดงใช่ไหมแล้วตอนนี้เราได้ไข่มันมาด้วย
ใช่ ลูกมันกำลังเกิด
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ตรงนี้
ตรงนี้
โอ้
ตัวอย่างนี
อ๋อตัวสีขาวๆแล้วเหรอไหนขอดูหน่อยน้องเหนือ
้ ตรงนี้ ตรงนี้
นี่ใช่ไหม
อันนี้ที่มันกำลังเกิดมาใหม่ๆอันนี้มันเป็นลูก
ไหนถือไว้ดีๆดิ อ๋อ
แต่อันนี้มันใกล้จะลังเป็นแม่แล้ว
โอ้ทำไมรู้ดีจริงๆโอ้
ตอ
ขอดูหน่อยสิ
นนั้น
อ๋อโทไข่เป็นเป้งๆนี่
ปู่ผม
มันอยู่ในนี้
โอ้อย่างนี้
เอาป้อนผมผืนเต็มตัวเลย
จริงดิ
ใช่
อ๋อโท
ผมกินไม่ได้
ไปเราจะเอาไปทำอาหารกิน <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเรียนรู้กันต่อค่ะ
กลมๆเนี่ย มันเป็นลูกโป่งก็ไปยิงหนังติ๊กเหรอ อ๋อแล้วข้างในมันมีอะไรอยู่ ข้างในมันฝังไข่ด้วงเอาไว้เนาะเออด้วงกุจีนั่นแหละมันจะฝังไข่เอาไว้
มีตัวด้วง แมงขี้เบา
ในขี้เบ้าเออ ไหนเดี๋ยวถามเด็กเวียงสาหน่อยสิอันนี้คืออะไรเด็กเวียงสา ได้มาจากเวียงสานี่เด็กที่เวียงสาให้มาคืออะไร
รู้จักไหมลูก
ใครตอบได้บ้างป้าจายผู้ชายน่าจะตอบได้ ผู้ชายอันนี้คืออะไร รู้ไหม ไม่ใช่ เนี่ยได้มาจากเวียงสาเลยเนี่ย
เล่นกับอันนั้นหรือเปล่า
รู้จักด้งกวางรู้จักไหมที่มีสองเขาเอาไว้ชนกันนะเขาเรียกให้มันหงุดหงิดเนี่ยได้มาจากเด็กเวียงสามอบให้มาเนี่ยเป็นที่ระลึกเห็นไหม
กระดิ่งด้วยนะ
นี่ตัวนี้ใช่ไหมตัวสองเขาอยู่ไหนนะสองเขาสองเขา นั่นแหละเนาะดงกวางสองเขาอันนี้กวางซางเหนือมี5เขาเลยเห็นไหมสวยเนาะ
โอ้ยห่วง
อันนี้เป็นกลุ่มผีเสื้อทั้งหมดเนี่ยพบในจังหวัดน่านหมดเลยสวยไหมตรงเนี้ยเป็นผีเสื้อกลางคืนเนาะจะมีขนาดใหญ่อันนี้ผีเสื้อกลางวัน
ค่ะ
ใช้ตู้เย็นนานไม่
นะ
ไหนว่าจะถามพี่เขาบอ
ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อมันเสียไปสภาพขามัน
เออ
กว่าแมงที่น้ำหนึ่งจับไอ้
จะขาดพวกอวัยวะมันจะหลุดครับ
ตัวยาวๆนั่นทำไมมันไม่มี
ต้อง ทำเลย
ใช่เดี๋ยวเราเอาสมุดให้พี่เขาเนาะเดี๋ยวถามพี่ด้วย
ง่ายที่สุดต้องทำเลยอ๋อ แมลงจะมีแค่กี่ขาดูบนกระดานด้วยนะ6ขาเท่านั้นครับเห็นไหมดูทางซ้ายมือยุงมวนปากแหลมตัวอะไรเนี่ยตัวเพี้ยตัวแมงกะชอนตัวผีเสื้อ ตัวต่อแตนผึ้งมดเนี่ยจัดเป็นแมลงเพราะมี6ขานะถ้ามีมากกว่า6ขาอย่างเช่นแมงมุมอันนั้นตะขาบบ้านขายาวเนาะกิ้งกือโอ้มีเป็นร้อยขาแมงป่องเนี่ยมันมีกี่ขาแมงป่อง ใครตอบได้บ้าง8ขาเก่งมากครับเนาะไม่เป็นแมลงนะครับเพราะมันอยู่คนละชั้นกับแมลงเนาะทางอนุกรมวิธาน อันนี้อาจจะงงนิดนึงแต่เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจเรียนโตไปก็ได้เรียนเนาะ ลำตัวของแมลงที่สำคัญอย่างหนึ่งแมลงจะมี3ส่วนครับ1นี่ดูทางนี้ก่อนเนาะดูฝั่งซ้ายนี่ก่อน ฝั่งขวามือเด็กๆเนี่ย ส่วนหัว2จะมีส่วนอะไรคะ ส่วนอกไม่ใช่ส่วนนอกส่วนอก3ส่วนท้องง่ายๆนะครับแมลงจะมี3ส่วน1หัว2อก3ท้องนะ และขาของแมลงมีกี่ขานะ มี6ขาจะอยู่ในส่วนอกครับเนาะขา3คู่เนี่ยอยู่ส่วนอกเห็นไหมเป็น3เป็น6ขาคือลำตัวแมลง เมื่อกี้บอกไปแล้วแมลงเป็นสัตว์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในการขยายพันธุ์เนาะทั่วโลกกว่า 90% เนี่ยที่เป็นสัตว์เนี่ยคือแมลงเนาะเราพบได้ง่ายมากเลยเดินออกไปก็เจอมดและเจอผีเสื้อบินแล้วเนาะเขาเคยนักวิทยาศาสตร์เคยเทียบเล่นๆว่า ถ้าเอาคนทุกคนบนโลกประมาณ 7,000 ล้านคนเนี่ยมาชั่งน้ำหนักรวมกันน้ำหนักจะเท่ากับมดทุกตัวบนโลกที่เอามาชั่งรวมกันนี่อย่างพี่เนี่ย60 กิโล มดตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ ต้องใช้ประมาณเป็นล้านๆตัวใช่ไหมถึงจะหนักเท่าเพราะฉะนั้น คนเรามี 7,000 ล้านคนเขาบอกว่าแมลงทั้งหมดบนโลกเนี่ยประมาณ 100,000 คูณ 10 ยกกำลัง8นะ100,000 ล้าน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 ตัวเนาะเยอะไหม เป็นแมลงปอโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่เขาไปพบเป็นฟอสซิลอยู่ในชั้นใต้ดินเหมือนพวกฟอสซิลไดโนเสาร์เนาะตัวนี้มีอายุประมาณ 400,000 ล้านปีในยุคแคมเบรียนก่อนไดโนเสาร์นู่นอีก 400,000 ล้านปีนะเรายังเป็นวุ้นร่องรอยในดาวพลูโตห่างไกลอยู่เลยเนาะ อันนี้คือใหญ่สุดยาวประมาณ 0.8 เนี่ย80 เซนเกือบ1 เมตรใหญ่ไหม ใหญ่กว่านกอีกเนาะ เลย จี้กุ่งอันนี้เป็นญาติกับจี้กุ่งครับอันนี้เขาชื่อว่าวีต้าอันนี้พบที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะต่างประเทศที่ประเทศที่หิมะตกเยอะๆเขาจะพบตัวนี้เนาะ Giant Weta เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับตั๊กแตนกลุ่มเดียวกับจี้กุ่งจิ้งหรีดนั่นแหละแต่ตัวเนี้ยเขามีน้ำหนักมากชนิดนี้นะ
ช่องนี้
หนักได้ถึงครึ่งกิโล นั่นหมายความว่าตัวเขาจะใหญ่ประมาณนี่ประมาณกล่องทิชชู่เนี่ยแล้วก็จะหนักได้เหมือนแมวเลยน้ำหนักเท่าแมวตัวหนึ่งเนาะหนักไหม ไม่หนักเรายกไหวแต่ว่ามันถือว่าใหญ่มันถือว่าใหญ่สำหรับแมลงเนาะข้างบน แมลงกิ่งไม้เห็นไหมห้องกีตา
มากี่มา
แมลงกิ่งไม้ตัวนี้จะเป็นคนละสายพันธุ์ที่อยู่กับข้างบนเนาะตัวนี้พบที่อินโดนีเซียแถว หมู่เกาะบอร์เนียวเนาะชื่อว่า Chain Megastick หรือว่าแมลงกิ่งไม้ยักษ์ตัวเนี้ยเป็นสถิติโลกเลยที่ยาวที่สุดเนาะ66 เซนนี่ยาวเท่านี้ประมาณแขนข้างหนึ่งยาวไหม ยาวมากเลยนะครับอันนี้คือแขนฝรั่งคนโตนะดูมันยาวมากเลยเนาะ ดังที่สุดอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก ใช่เหรอ
จิ้งหรีด ไม่ใช่นะจัก
จักรจันทร์โอเคมันคือจักรจันทร์ที่จังหวัดน่านมีเยอะแน่นอนเพราะน่านมีป่าไม้เยอะจักรจันทร์เป็นแมลงที่สามารถสร้างเสียงได้ถึง120 เดซิเบล120 เดซิเบลดังแค่ไหนรู้ไหม ฟังเสียงออกจากไมค์เนี่ยดังไหม120 เดซิเบลดัง มากกว่านี้นิดนึงแต่ว่าปกติจักรจันทร์อยู่ต้นไม้สูงเราเลยไม่ได้ยินเสียงเนาะเสียงมันดังมากอีกอย่างหนึ่งจักรจันทร์เป็นแมลงที่มีอายุยืนที่สุดในโลกเลยนะ ให้ทายว่า จักรจันทร์วางไข่ที่ไหนถ้าเป็นยุงวางไข่ในน้ำใช่ไหมจะเป็นลูกน้ำเป็นผีเสื้อวางไข่ที่ไหน ผีเสื้อมีสี่ปีกนะมีปีกคู่หน้าหนึ่งคู่และคู่หลังหนึ่งคู่เห็นมีคนถามใช่ไหม ผีเสื้อวางไข่ที่ไหน ตามใบไม้ตามต้นไม้เพราะว่าตัวหนอนของเขาน่ะกินใบไม้เป็นอาหารและหนอนมีขาด้วย ขาที่แท้จริงมี6ขาเหมือนกันอยู่ข้างหน้าที่เอาไว้เกาะและขาข้างหลังที่เป็นอันใหญ่ๆของหนอนน่ะลองสังเกตกลับไปสังเกตหนอนนะเขาเรียกว่าขาเทียมหรือขาปลอมเนาะมีในกลุ่มผีเสื้อเนาะขาปลอมไม่ใช่ของจริง6ขาครับแมลงบางชนิดทำไมกระโดดได้เพราะว่ามันมีขาคู่หลังที่พัฒนาไว้กระโดดอย่างเช่นตั๊กแตนเนาะ บางชนิดทำไมกระโดดไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีขาเอาไว้กระโดดเนาะ แมลงวันมีลำตัวอะไรเนี่ย2ส่วนหรือ3ส่วนแมลงวันมี3ส่วนเนาะเพราะเป็นแมลงโอเคไหม
สกายสกายกับมาร์คมาฟังก่อนลูก
หัวอกท้องเหมือนกัน ผีเสื้อมี 4ปีกหรือมี2ปีกหรือ4ปีกดูรูปนี้เลยครับ1 2 3 4มีปีกคู่หน้า2ปีกปีกคู่หลัง2ปีกเป็น4ปีกถูกไหม มีแมลงที่ไม่มีขาหรือไม่ไม่มีครับถ้าโตเต็มวัยแล้วมีขาทั้งหมดเนาะโตเต็มวัยที่มาบินเป็นผีเสื้อที่มาเดินเป็นมดมีขาทั้งหมด6หนอนเป็นแมลงหรือไม่หนอน เป็นตัวอ่อนของแมลงยกเว้นพวกไส้เดือน เนาะพวกไส้เดือนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นคนละกลุ่มกับแมลงหนอนผีเสื้อหนอนแมลงวัน หนอนปล่องน้ำอยู่ในน้ำอันนี้เป็นหนอนของแมลงเพราะฉะนั้นเป็นแมลงครับ หนอนมีขาหรือไม่มีขาได้คำตอบแล้วใช่ไหม ได้คำตอบแล้วนะ ผีเสื้อมีกี่ขาผีเสื้อเป็นแมลงมีกี่ขา ผีเสื้อเรามีกี่ขา เป็นแมลง หกขาใช่ไหมหกขาทำไมแมลงถึงชอบบิน หาแสงไฟเพราะว่าโอ้คำถามนี้ดีมันคิดว่าแสงไฟคือดวงจันทร์ครับมันเป็นการในการสืบพันธุ์เพื่อบินหาแสงจันทร์เพื่อได้เจอเพศตรงข้ามเนาะมันคิดว่าหลอดไฟเนี่ยคือแสงจันทร์ ตั๊กแตน ตัวยาวสีน้ำตาลมีชื่อว่าอะไรตัวนี้เหรอ นี่เหรอ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นตัวอ่อนของตั๊กแตนหนวดยาวครับเนาะตั๊กแตนหนวดยาวโอเคตอบทุกข้อแล้วจำได้ไหม
ตั๊กแตนหนวดยาว
อันนี้เป็นตั๊กแตน มันไม่มีชื่อไทยอ่ะแต่เรียกว่าเป็นตั๊กแตน ตามสนามไว้ตั๊กแตนกินหญ้ามันจะกินใบหญ้าพวกเนี้ยเนาะอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นตั๊กแตนกินใบหญ้าพวกเนี้ยเป็นตั๊กแตนที่แท้จริงเพราะมีขากระโดดคู่หลังเนาะโอเค
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
Oh, you're so funny.
หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องแมลงมากันพอสมควรแล้ววันนี้เป็นกิจกรรมที่ให้เรียนแยกแยะแมลงกับแยกแยะสิ่งที่ไม่ใช่
แมลง
แมลงมาดูกันสิว่าพวกเราจะแยกแยะออกเป็นหรือเปล่าเนี่ย แล้วนักเรียนจะมีวิธีการยังไงที่จะแยกแยะสัตว์เหล่านี้ว่าอันไหนเป็นแมลงอันไหนที่มันไม่ใช่แมลงนักเรียนคิดยังไงอะลูก
ถ้าแมลงมันจะมีหกขา
โอ้โหสุดยอดมากแมลงจะมี
หกขา
6 ขาถูกไหมเพื่อน
ถ้าไม่ใช่ก็มีสามส่วน
ๆห้าอะไรอีกนะ
และก็มีสามส่วน
และก็มี3ส่วนอะไร3ส่วนนะลูก
ส่วนอกส่วนท้อง
ส่วนหัวส่วนอกส่วนท้องโอ้เยี่ยมมากเลย
ถ้าไม่ใช่แมลงมันจะมีขาเยอะ
ถ้าไม่ใช่แมลงมันจะมีขาเยอะ แสดงว่ามันต้องมีขามากกว่า6ขาใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้เยี่ยมมากสุดยอดเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะนำสัตว์เหล่านี้นะคะไปติดลงใน ใบงานระหว่างแมลงกับสัตว์ที่ไม่ใช่
แมลง
แมลงพร้อมไหมคะลูก
พร้อมครับ
เยี่ยมมากเลยไปทำกันเลย แยกเลยค่ะเอาล่ะแบ่งออกเป็น2กลุ่มอันไหนเป็นแมลงอันไหนไม่ใช่แมลงนักเรียนแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลยค่ะฝั่งโต๊ะทางซ้ายกับฝั่งโต๊ะทางขวาก็ได้เอาลองแยกดูสิ
ผมแยกเสร็จแล้ว
ไหนมีคนแยกเสร็จแล้ว โอ้โห ขอดูหน่อยฮะ โอ้ ไหนตรงไหนเป็นแมลงอะ
ตรงนี้
แล้วอันไหนเป็นที่มันไม่ใช่แมลงอะ มีอะไรมั่งเนี่ยที่มันไม่ใช่แมลงเนี่ยโอ้ดูจากอะไร
ดูจากขา
ดูจากขาโอ้อันนี้มันขาเป็นยังไงลูก
มันมีขาเยอะ
โอ้นี่ขามันเยอะมากเลยเนาะโอ้มันไม่ใช่แมลงแน่ๆ หนูเสร็จยังลูก โอ้มินตาฝั่งไหนเป็นแมลงลูก โอ้โหเยอะมากเลยแล้วไหนที่มันไม่ใช่แมลงอะฮะหนูดูจากอะไรลูก ดูจากขาขาเป็นยังไงฝั่งนี้เป็นยังไง
มีเยอะ
อ๋อขาฝั่งนี้มีเยอะส่วนฝั่งนี้ล่ะมีกี่ขาลูก
6 ขา
โอ้มี6ขาหมดเลยโอ้เก่งมากเลยน่าจะถูกหมดนะเนี่ย โอ้หลายคนเสร็จแล้วขอดูหน่อยสิฮะ เป็นไงมั่งลูกอันไหนเป็นแมลงคะ โอ้ทั้งบนข้างบนนี่เป็นแมลงแล้วข้างล่างเป็นอะไรลูก เป็นแมงเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจสอบกันอีกทีนะคะโอ้พี่มาก็ใกล้เสร็จละ เดี๋ยวพวกเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันไปเลย